เคล็ดลับ ปลูกกระหล่ำให้งาม หัวใหญ่ กระหล่ำห่อตัวช้าแก้ได้ง่ายๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยพามาดูกระหล่ำที่ปลูกในยางรถยนต์ กว่าจะโตมาขนาดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน ปัญหาที่พบนอกจากแมลงแล้ว ก็มีช่วงหนึ่งที่อากาศร้อนมากๆทำให้กระหล่ำห่อตัวช้า แม่อ้อยแก้ปัญหานี้โดยการใช้ดินปลูก 2 ส่วน ผสมกับกาบมะพร้าวสับ 1 ส่วน กาบมะพร้าวสับต้องแช่น้ำเพื่อชะล้างสารแทนนินก่อน 1 คืน หรืออย่างน้อย 8 ชั่วโมง จากนั้นก็ใส่ขี้วัวอัดเม็ด ครึ่งถุง ประมาณ 2-3 กำมือ ถ้าไม่มีก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำดินที่เราผสมไว้มาใส่ที่ใต้ใบ เพื่อช่วยหนุนดันใบให้กระหล่ำห่อตัวเร็วขึ้น ช่วงนี้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ระวังใบกระหล่ำหักด้วย เสร็จแล้วแม่อ้อยจะบำรุงด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ช้อนโต๊ะ จุลินทรีย์เราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้ว ราดรดให้ชุ่มสัปดาห์ละ1ครั้ง จะช่วยให้กระหล่ำเจริญเติบโตได้ดี ห่อตัวได้เร็วขึ้น มาถึงวันนี้ก็พร้อมให้เราเก็บไปทานได้แล้ว นี่ค่ะ หัวกะหล่ำใหญ่ไม่เบาเลยทีเดียว หลังจากตัดเสร็จ ควรใช้ใบด้านข้างปิดที่แกนกลางไว้ไม่ให้โดนแดดจัดๆวิธีนี้จะทำให้ต้นกะหล่ำแตกแขนงออกมา ให้เรานำไปประกอบอาหารได้อีกด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่